ไปดูกันที่สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้ก็มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ รวมทั้งการฉีดวัคซีนด้วย แล้วก็มีคำสั่งในการผ่อนคลายในหลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่สถานการณ์รายวันก่อน วันนี้จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ รายนะครับ ลดลงจากเมื่อวานจำนวนหลายคนอยู่ทีเดียวนะครับ โดย ยอดผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนก็ส่วนใหญ่ยังเป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัดของเรา แล้วก็วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพียงหนึ่งรายครับ ก็จากข้อมูลของ การ ประเมินนะครับสถานการณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ในกราฟตรงนี้ก็จะเห็นว่าสถานการณ์ของจังหวัดเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ต่ำกว่าในเส้นสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นเส้นที่ใช้ทำนายนะครับว่าถ้ามาตรการที่เราดำเนินการในจังหวัดเชียงใหม่ดีนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อของเราก็จะลดต่ำลงเรื่อยๆ ถ้า